สวัสดีคุณดอกบัวด้วยนะคะนะคะคุณปานีนีน่าบอกว่าขอตัวทำงานก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ยินดีต้อนรับจ้านะคะยินดีต้อนรับนะคะ น้องตุลาเนาะจาก บึงโขงที่นะเป็นอยู่เป็นกำลังใจให้สุมิตาเนาะนะคะเพื่อนๆก็ทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะนะ บ้านพาเลาะนะคะ น้องยุพิน น้องยุพินก็สวัสดียินดีที่ได้รู้จักกับแม่บ้านเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะมองเห็นไม่ชัดเจนนะ ตอนนี้ก็เห็นนะคะเห็นโปรไฟล์เห็นดวงตานะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือเวลาอีกตอน เดี๋ยวสุมิตาจะขออภัยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเนาะนะ ลมก็ค่อนข้างจะ แรงหน่อย นะ นั่งตรงนี้เย็นสบาย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องพัดนะขอบคุณมาก ขออภัยมากเลยนะคะขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ที่เนาะพูดคุยกันในห้องไลฟ์สดของสุมิตานะคะด้วยเนาะที่ทำให้สุมิตาเนาะได้มานั่งพูดนั่งคุยนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้เนาะจะไม่เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาวบ้านนอกพัดถิ่นนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณศรีรัตน์นะคะคุณศรีรัตน์ก็คุณค่ะนะคะ จะเป็นดวงตาของน้องดอกบัวเนาะน้องดอกบัวด่างแสงธรรมนะ วันนี้ก็มีคุณยายงุ่มง่า น้องดอกบัวนะคะบอกจ้าบายบายจ้าน้องสุมิตาจะอ่านไม่ทันเนาะนะคะคุณเพ็ญสุดานะคะนะสี่ห้าวันแล้วไม่เห็นนะ จนเนาะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะเข้ามาทักมาบอก ที่นะเป็นอยู่เป็นกำลังใจให้สุมิตาเนาะนะคะเพื่อนๆก็ทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะนะ เช่นกันค่ะนะคะ ขอ ขอบคุณมากนะคะคุณมโนดนะ น้องยุพินบอกสู้ๆจ้า จ้านะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ อยู่ในช่วงของงานที่สามจ้ะนะ งานแรกก็นะเป็นอะไรนะ ไป มาคอมเมนต์เราเนาะนะคะเราก็ไป ไปดูโปรไฟล์ของเพื่อนแล้วก็เข้าไปทักทายให้กำลังใจเพื่อน ต้องปรับปรุงนะปรับปรุงพัฒนาอยู่เรื่อยๆไม่ทราบว่าแต่กระจกนี้จะ ตัวเองก็จำจำไม่ค่อยได้นะถ้าจะเห็นนะเราถึงจะตอบได้เนาะนะคะ เราถึงจะตอบได้เลยนะถามไถ่กันนะคะ มันไม่ได้ไปขายของแหละค่ะนะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆมาคอมเมนต์ให้สุมิตาหรือเปล่าเนาะนะคะ แต่ตอนนี้สุมิตาไม่เห็นนะคะเพื่อนๆยังไงก็ นะ ลองเลื่อนไปเลื่อนมาดูเนาะ ตอนนี้เลื่อนแล้ว ไม่ยากนะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะจ้าแม่แนนนะ แม่แนนมาให้กำลังใจนะคะอาจนะคะเพื่อนๆนะก็ขออภัยด้วยนะคะขออภัยด้วยนะคะนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณปานีมากเลยนะคะนะคุณปานีนี่ก็เดินทางมาจากหาดใหญ่เนาะนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเนาะมาบอกกันว่าเออสุมิตายังไม่มีนะค่ะเพื่อนๆนะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาวบ้านนอกพัดถิ่นนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณศรีรัตน์นะคะคุณศรีรัตน์ก็ สวัสดีค่ะ มารายงานตัวแล้วจ้าสุมิตราออกเหตุมารายงานยืนยันตัว จิตบอกสวัสดีค่ะคุณไพจิตรนะคะสาวบ้านนอกทักทายนะคะคุณมโนดก็สวัสดีครับคุณไพจิตรนะน้องยุพินนะคะก็ทัก มาแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะคะตอนนี้ดึงดวงตาหนึ่งโปรไฟล์อยู่กับสุมิตานะคะ ข้างล่าง ก็แนะนำว่าให้ไป ตั้งค่าดาวก็ตั้งแล้วเนาะตั้งแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นจอ ตอนนี้เห็นโปรไฟล์ของน้องไพจิตรเนาะหนึ่งโปรไฟล์ ส่วนคลิปเรียวก็ยังเนาะนะ ยังไม่ได้ลงนะคลิป stream ก็ นะเตรียมตัวแล้วจากเพื่อนๆนะเตรียมตัว อืม โอ้วันนี้ แต่ในเครื่องนี้ขึ้นเนาะนะ สุมิตาออกเองนะคะนะคะสุมิตาก็ออกอากาศอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์เข้ามายังไงคอมเมนต์มาให้สุมิตาหน่อยเนาะเพราะว่าสุมิตายังไม่ทราบเหมือนกันนะคะสามสี่ท่านแล้วนะคะนะคะสุมิตาไพจิตรเนาะถามน้องไพจิตรวันนี้ไม่ได้ไปขายของ นะไม่ได้ไปขายของเหรอคะนะ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะเนี่ยบางทีมาเนาะเพื่อนๆก็ช่วยดูแลเนาะเออเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนบอกเออนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะนะ ทักทายพูดคุยกันได้เลยเลยนะคะพอสุมิตาเปิดเปิดบ้านปุ๊บนะเห็นรายชื่อมาเลยนะคะน้องขวัญเดือนนะคะ น้องขวัญเดือน มีนั่นอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้เนาะอาจจะเป็นการทดสอบสุมิตา <laughs> เวลาจะไปก็อิดออดอิดออดหน่อยไม่อยากจะกลับไป พอหลังๆมาชักเกิดการเคยชิน <laughs> นะคะก็คิดว่าเนาะเป็นหน้าที่ของเราอะนะอดทนนะคะ ขยันอดทนนะคะ แล้วก็อะไรอีกข้อหนึ่งเนาะจำไม่ค่อยจะได้ <laughs> เมื่อวานนี้ที่อรัญก็ตอนช่วงหัวค่ำเนาะก็ตกตก ก็นะถ้าว่าแรงก็ น้องพวงแก้วนี่ก็จากจังหวัดนครราชสีมานะมาให้กำลังใจนะสวัสดีนะจ๊ะน้องพวงแก้วว่าน้องเพื่อนๆมาคอมเมนต์กันครบหรือยังเนาะนะสุมิตาก็ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีนะเห็นนะคะ อ่าคอมเมนต์นะคะคำตอบไว้ ให้กับทิ้งทิ้งไว้ให้กับสุมิตาก็ได้นะคะ <laughs> เช่นกันค่ะนะคะ ขอ ขอบคุณมากนะคะคุณมโนดนะ น้องยุพินสู้ๆจ้า จ้าก็ทำน้ำพริกทำแบบง่ายๆเนาะกระเทียมพริกสดมะนาว น้ำปลานะคะ ขอบคุณนะคะนะน้องดอกบัวนะน้องดอกบัวดั่งแสงธรรม ความคิดเห็นใหม่เดี๋ยวสุมิตาเรากันกันสองพันแปดนะกำลังรับชม ถ้ายังไงลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะคะวันนี้รู้สึกว่าสุมิตานี่จะห้องสุมิตาจะ อาจจะทำให้เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะเสียอรรถรสในการฟัง <laughs> กำลังฟังอยู่เนาะนะคะ นานๆถึงจะเอาออกมาใช้สักครั้งหนึ่งนะ อ่าสวัสดีค่ะคุณปราณีนีน่านะคะสวัสดีค่ะส่วนคลิปเรียวก็ยังเนาะนะ ยังไม่ได้ลงนะคลิป stream ก็ นะเตรียมตัวแล้วจ้ะเพื่อนๆนะเตรียมตัวป้าคนนี้แกพูดคนเดียวแกจะพูดได้ครบหรือเปล่านะฮะ <laughs> อ่านะ ยินดีต้อนรับคุณข้างล่างเนาะสุมิตาไม่ไม่เห็นนะไม่เห็นปักหมุดดาวมาหลายวันแล้วนะ ที่วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงหรือเปล่าเนาะนะคะ เอามาทักทายทักทายพูดคุยกันเนาะนะฮะ ทำหน้าที่เป็นเอ่อ เอ่อคอยดูแลนะดูแลกันเอง <laughs> ยินดีต้อนรับจ้านะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะทุกคนเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะนะคะท่านมาโนดเกิด